สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier 4 นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ สุ่มกล่อง Advanced Chest กันนะครับ หลังจากเราไปเก็บมาจากอีเวนต์นะครับ อะไรวะเดี๋ยว Malignant Infect นะครับ พี่ว่าอีเวนต์นี้คนคงได้ของไปพึบเลยนะ อย่างน้อยพี่ที่ได้ไปก็มี100บูปินแหละ ก็ทำให้พี่อัพปืนได้จนเป็น power 3,500 เลยนะครับ หลังจากแม่ง power 2,000 กว่ามาตั้งนานนาน อุ๊ยอะไรเนี่ย การร้อนๆนี่หมดเยอะจริงๆนะครับ ยอมรับ แล้วพี่ก็ได้เพชรมาอีกประมาณ 30 เม็ดนะครับ แล้วก็ไปสุ่ม 50 ครั้งกันนะครับ ไป จะมีอะไรดีๆไหมเนี่ยรอบนี้ จริงๆ ถ้าอีเวนต์มันไม่หมดเร็วไปซะหน่อยนะ ก็อาจจะได้อีกนะครับ แต่พี่เสียดายเหมือนกัน กูไม่น่าไปปลดล็อกไททันเลย แม่งโกงเกิน มาเฮด100 อัน เอาไปทำไมวะเนี่ย มา กับบ้านกูขาด machine gun coil ซะงั้น อันนี้ยังดีหน่อย นี่ โอ้เดี๋ยวนี้มี digital currency ด้วยโอ้เนี่ย โอ้ย พลาสติกเบียดเอามาทำไมเนี่ย กูมีเยอะอยู่แล้ว เราก็จะเปิด50 อันนะครับ โอ้โห แม่งเฮี้ยกว่ารอบที่แล้ว <laughs> รอบที่แล้วนี่อะไรนะ น้องว่าเฮด100 อัน อันนี้50 อัน โอ้สุดติ่งจริงๆ อะไรเนี่ย เอาแลไลเวทบัตตองก็ยังดี ให้กูมาตั้ง9 อัน โอ้โห ไอ้เฮี้ยนี่แหละ ที่เฮี้ยสุด แคทนี่เองครับ โอ้รู้สึกช่วงนี้กูได้ดิจิตอลบ่อยนะเนี่ย เวลาเราอัพ modify ปืนจน max หมดนะครับ มันก็จะสามารถถ้าเป็นปืนที่มันแพงๆหน่อยนะ มันก็จะสามารถ break torque ได้นะ แต่พี่ไม่ break torque ดีกว่า พี่ไปรอเก็บตังค์ซื้อ MDR ดีกว่า น่าจะคุ้มกว่า Energy Mill 5 อันนะ เอาไปให้หมากินได้ ตับ แคสรอบที่2 โอ้โห แค่รอบสามเอาละกูเดี๋ยว ความเกลือบังเกิด4เลยไหมอ่ะ แหม โยนกวนประสาทกันเล็กน้อย อันนี้ค่อยดีนะ Special Steel นี่ใช้เยอะอยู่นะ มีแนวโน้มว่าจะไม่พอด้วย อะไร magazine cover ก็ยังดี9อัน บอกรอบนี้มันจะมีอะไรดีๆโผล่มาบ้างไหมวันนี้ โอ้ component 1,000 อันนะโอเคกูกำลังขาดแคลนมาดีช่วงนี้ ใช้จนหมดแล้วช่วงนี้จริงๆ ไอ้นี่ที่อยากได้ sniper coil เนี่ยใช้เยอะอยู่ ขนาดว่ามีหมาช่วยหา sniper coil 2ตัวแล้วนะ อัพเต็มไป1ตัวแล้วก็ อัพเป็นเลเวล2ตัวหนึ่ง ก็ยังไม่ค่อยพอใช้นะเพราะใช้เยอะจริงโอ้โหแม่ง แค่กูรู้สึกว่ารอบที่5แล้วนะเนี่ย โอ้โหมึงแจกกูแต่ digital currency เลยไงเนี่ย พอเห็น digital currency นี่นึกถึงอะไรรู้ไหม เงินดิจิตอล สรุปมันจะเอาไงวะเนี่ยลูกผีลูกคนแล้วกัน โอ้ รอบนี้มันจะเกลือเกินไปไหม แคสรัวๆเลยครับ อ่ะ thermal imaging อ่ะ item มาหน่อยแต่แม่ thermal พี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะส่วนใหญ่พี่ก็เล่นไปเรื่อยๆไม่ได้รีบผ่านนี่ sniper ถึงจะได้แต่ของบ้านๆนะเนี่ยช่วงนี้ โอ้โห machine gun coil กันต่อไปเอาเฮ้ย30 ครั้ง กูได้แต่ component กับอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเหมือนรู้กูขาดเลยมั้งเนี่ยให้บ่อย เอาโค้ดแถมมาด้วยขาดตรงไหนวะเนี่ยโค้ดมีเป็นล้านแล้วมั้ง ก็ยังดี component เดี๋ยวเอาไปอัพโมดูลซะหน่อย sniper coil โอเค เอาไม่ไปละ โอ้โห cast นี่แม่งบ่อยนะตาลรู้สึกช่วงนี้จะ cast บ่อยๆเดี๋ยว มันจะเกลือไปไหนนั่น โอ้โห component โอเคเอ้า รู้สึก item ไม่ค่อยโผล่นะเอ้าไหนทำไมไม่ไปล่ะไปสิ มาพอพูดแม่ง item ค่อยมาหน่อย เกลือชิบหายเดี๋ยว บอกใครคิดจะเอาทองไปกดเล่นนี่คิดดีๆนะนี่พี่ก็กดให้ดูแม่งเกือบหลาย episode แล้วนะ ไหน calibration tube ซึ่งของมัน drop แย่ลงหรือเปล่าวะเนี่ยมีความรู้สึกยังไงมันยังไงไม่รู้ บัตรต็อกนี่กูมีหมาเก็บบัตรต็อกอยู่แล้วแถมเป็นแลน เยอะพอแล้วพี่เอ้ย Mutation Box อะเหลือไม่กี่อันแหละ เหลือ7-8 ครั้งนี่แหละ อะดรีนาลีน อ้าวเฮ้ยไปสิ ไอคอพี่จะไม่ไปหรือไงครับ sniper coil รู้สึก ซีซั่นนี้จะเกลือแบบแสบๆเดี๋ยว แม่ง item มาตอนหลัง อีก5 ครั้งนะครับ อันนี้ค่อยหน้ามาหน่อยขาดแคลนเหลือเกินถุงเลือดเนี่ย เจออีเวนท์ที่แล้วทำไปปวดหัวเลยไททัน อีก2 ครั้ง เกลือแสบๆรอบนี้ โอ้โหแม่งอยากตอกย้ำด้วยแคทอะมังมาปิดท้ายแล้ว ก็ยังดีนะครับปิดท้ายเส้นในแต่รู้สึกรอบนี้ไอเทมจะค่อนข้างเกลือเหมือนกันนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปเปิดกล่อง Advanced Chest นะครับ50 ครั้งนะครับเป็นไงครับ เกลือถึงใจไหมครับแม่งพี่ว่าเกลือกว่าทุกรอบเลยนะเนี่ย ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับช่วงนี้ที่พี่หายไปนานๆก็พี่ก็ไปทำอีกเกมด้วยนะครับก็เป็น Delivery from the Pain นะครับ ตอนนี้พี่ก็ซื้อตัวเต็มมาแต่กูรู้สึกผิดหวังนิดเดียวไอ้เหี้ยแม่งตุ๊กตา ยางกับไวเบเตอร์แม่งมันรีมูฟออกไปเหรอวะไอ้ห่ากูนึกว่าแม่งเวอร์ชันเต็มมันจะมีกูซาเสียตังค์ไปซื้อ โอ้ยโคตรปวดใจอ่ะ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ